ค่าขาดรายได้เรียกร้องได้ไหม มาเรามาฟังกัน เวลาที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นแต่ละครั้งนะครับ เราก็จะมีคนที่ประมาทก็คือฝ่ายผิดและฝ่ายถูก แน่นอนครับ ฝ่ายถูกจะต้องเรียกร้องค่าเสียหายต่างๆ กับฝ่ายผิด หนึ่งในค่าเสียหายนั้นก็คือค่าขาดรายได้ เรามาดูซิว่าค่าขาดรายได้คืออะไร การเรียกร้องค่าขาดรายได้ออกเป็น2กรณี กรณีแรกก็คือ กรณีบาดเจ็บ กรณีที่2ก็คือกรณีเสียชีวิต มาดูกรณีแรกก่อน กรณีที่บาดเจ็บ เวลาที่เราบาดเจ็บจะต้องมีการพักรักษาตัวที่โรงพยาบาล และการรักษาตัวที่บ้าน อันนี้ก็ตามใบรับรองแพทย์นะครับ ในการพักรักษาตัวเราจะต้องขาดรายได้ในแต่ละวันวันละเท่าไหร่ หลักๆแล้วก็สามารถเลือกได้5ข้อ 1 คือรายได้ประจำที่เราจะต้องได้ในแต่ละวัน กี่วันวันละเท่าไหร่ 2 คือรายได้พิเศษที่เราจะได้ในแต่ละวัน หรือเรียกง่ายก็คือ OT เราจะได้วันละเท่าไหร่กี่วัน 3. รายได้เสริมที่เราสามารถหาได้ เช่นการขายของออนไลน์ หรือการเป็นไรเดอร์ขับรถส่งของ เราสามารถทำรายได้ได้วันละเท่าไหร่ กี่วัน 4 ก็คือค่าเสียโอกาสที่จะเกิดขึ้นแต่ไม่เกิดขึ้น 5. หากต้องมีการมาเฝ้าไข้จากบุคคลใกล้ชิด เช่น พ่อแม่ พี่น้อง คนที่มาเฝ้าไข้จะต้องขาดรายได้กี่วันวันละเท่าไหร่ จะต้องเสียรายได้วันละเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นค่าเดินทางค่าใช้จ่ายในการมาเฝ้าไข้ อันนี้ก็สามารถเรียกร้องได้นะครับ ทั้ง 5 ข้อนี้สามารถนำมาเรียกร้องค่าขาดรายได้กับคู่กรณีที่เป็นฝ่ายผิดได้ แต่นะครับ ถ้าคู่กรณีที่เป็นฝ่ายผิดมีประกันภัย เราก็จะได้ยินคำอีกคำหนึ่งจากบริษัทประกันก็คือ ค่าขาดประโยชน์ ค่าขาดประโยชน์จากรถ บริษัทประกันภัยจะจ่ายค่าขาดประโยชน์จากรถ หมายถึงรถคันที่เกิดเหตุและเสียหายเนี่ยสามารถทำประโยชน์ให้กับเราคืออะไรบ้าง 1. ค่าเดินทางจากบ้านไปที่ทำงาน อันนี้คือทั้งไปทั้งกลับวันละเท่าไหร่ 2. ค่าเดินทางไปทำกิจกรรมอื่นๆ เช่น การไปรับส่งลูกไปโรงเรียน 3. รถคันนี้สามารถทำรายได้เพิ่มให้กับเราได้วันละเท่าไหร่ ทั้ง 3 ข้อนี้นะครับ สามารถเรียกร้องกับบริษัทประกันที่เขาบอกว่าเป็นค่าขาดประโยชน์ได้ แต่อาจจะต้องมีเอกสารประกอบนะครับ กรณีที่ 2 ก็คือ กรณีเสียชีวิต การสูญเสียหรือความเสียหายที่เกิดขึ้นนี้เกิดขึ้นแน่นอนนะครับ เป็นการสูญเสียที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น แต่เมื่อเกิดขึ้นแล้วเราจะต้องมาเรียกร้องค่าเสียหายกับฝ่ายผิด เราจะเรียกร้องอะไรได้บ้าง ข้อ1นะครับ คือรายได้ประจำของผู้เสียชีวิต ที่จะต้องได้ประจำอยู่แล้ว นับตั้งแต่วันที่เกิดเหตุจนถึงอายุ 60 ปี แต่ถ้าเกิดผู้เสียชีวิตอายุมากกว่า 60 ปี อันนี้ก็แล้วแต่ทายาทจะพิจารณาเลยนะครับว่าเรียกร้องเท่าไหร่ ข้อ2นะครับ หากผู้เสียชีวิตเป็นเสาหลักของครอบครัว ก็จะมีค่าเลี้ยงดูบุตรและภรรยา ข้อ3นะครับก็คือค่าเสียโอกาสที่จะเกิดขึ้นแต่ไม่เกิดขึ้น ข้อ4ก็คือค่าจัดงานศพและค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกิดขึ้น อันนี้ก็สามารถเรียกร้องได้นะครับ ทั้ง4ข้อนี้เราสามารถนำมาเรียกร้องค่าความเสียหายต่างๆ กับคู่กรณีที่เป็นฝ่ายผิดได้ แต่นะครับ ถ้าคู่กรณีที่เป็นฝ่ายผิดมีประกันภัย ประกันภัยจะต้องจ่ายเต็มวงเงินนะครับ พรบก็จะจ่ายค่าปลงศพก็คือ 500,000 บาทให้กับทางทายาท ส่วนประกันภาคสมัครใจก็จะจ่ายตั้งแต่ 500,000 บาทขึ้นไปนะครับ หรือตามที่ระบุในกรมธรรม์ให้กับทางทายาทก็คือเต็มวงเงิน ฝากติดตาม TikTok เพื่อตกอยู่ในสถานการณ์ที่จะต้องเรียกร้องค่าขาดรายได้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพจแก้ปัญหาภาษาประกัน ฝากข้อสงสัยมาทาง inbox นะครับ ผมจะเข้าไปตอบทุกคำถาม เรามาช่วยกันแก้ปัญหา หาทางออก ผมกิติธรรมดิตสวัสดีครับ